กองทัพเรือร่วมกับสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวไทยค่ะ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือ และนายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในการเปิดแข่งขันเรือใบข้ามอ่าว เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบหก ปี ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงแล่นเรือใบข้ามอ่าว การจัดงานเรือใบข้ามอ่าวไทยตามรอยพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ณ อ่าวนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ในโอกาสที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่ ห้าสิบหก ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงแล่นเรือใบข้ามอ่าวเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยเก้า กองทัพเรือและสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน จึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ และน้อมรำลึกถึงพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในฐานะที่ทรงบุกเบิกการเล่นเรือใบทางไกลเป็นครั้งแรกในน่านน้ำไทยโดยส่งเรือใบประเภทโอเคชื่อเวคา จากหน้าวังไกลกังวล อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ข้ามอ่าวไทยไปยังอ่าวนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เป็นระยะทางประมาณ หกสิบ ไมล์ทะเลใช้เวลากว่า สิบเจ็ด ชั่วโมง ด้วยพระองค์เองพระองค์เดียว ทั้งยังมีพระอัจฉริยภาพในการออกแบบและต่อเรือใบด้วยพระองค์เอง พระราชทานชื่อว่าเรือมด และจดลิขสิทธิ์เป็นสากลที่ประเทศอังกฤษ ต่อมาทรงพัฒนาเรือใบแบบมดขึ้นมาใหม่ โดยได้พระราชทานชื่อว่าเรือใบซุปเปอร์มด และเรือใบไมโครมด ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่นักแล่นเรือใบ โดยกิจกรรมที่ได้จัดขึ้นประกอบด้วย กิจกรรมการแล่นเรือใบข้ามอ่าวไทย และการแข่งขันเรือใบรายการ แข่งขันเรือใบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านกีฬาเรือใบ กับที่ได้ทรงพระราชทานหางเสือเรือ พระที่นั่งเวคาให้กับสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นรางวัลนิรันดร สมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย จึงได้จัดให้มีการแข่งขันเรือใบชิงรางวัล พระราชทานหางเสือเรือพระที่นั่งเวคาเป็นประจำทุกปี โดยผู้ชนะเลิศการแข่งขันเรือใบทางไกล จะได้ครองรางวัลพระราชทานนิรันดรหางเสือเรือพระที่นั่งเวคาเป็นเวลาหนึ่งปี พร้อมจารึกชื่อเพื่อเป็นเกียรติประวัติบนหางเสือเรือพระที่นั่งเวคา